ผ้าไหมปักธงชัยค่ะ ถูกคัดเลือกจัดทำเป็นของที่ระลึกให้กับ ผู้นำนะคะที่จะมาร่วมประชุมเอเปก สองพันยี่สิบสอง ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ เชื่อว่าจะส่งผลดีต่อผลิตภัณฑ์ชุมชนโคราชค่ะ กลุ่มทอผ้าชาวจังหวัดนครราชสีมานะคะ บอกว่าเป็นปลื้มมากๆนะคะ หลังผ้าไหมปักธงชัย ได้รับการคัดเลือกให้นำไปผลิตเป็นของที่ระลึกในการประชุมเอเปก สองพันยี่สิบสอง และเชื่อว่าหลังจากนี้ค่ะ ผ้าไหมปักธงชัย จะกลายเป็นที่รู้จักของคนต่างชาติเพิ่มขึ้น ในการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งจะมีผู้นำจากหลากหลายประเทศเข้าร่วมประชุมค่ะซึ่งปีนี้ประเทศไทยในฐานะเจ้าภาพ ได้มีการจัดเตรียมของที่ระลึกให้กับผู้นำที่เข้าร่วมประชุมทั้งหมด เจ็ด ชิ้นนะคะ ซึ่งแต่ละชิ้นล้วนสะท้อนเรื่องราว เอกลักษณ์ของความเป็นไทย โดยหนึ่งในนั้นค่ะ คือชุดผลิตภัณฑ์ผ้าจตุราภรณ์ซึ่งเป็นผ้าไหมทอมือย้อมสีธรรมชาติ ด้วยสีจากเปลือกมะพร้าว
อืม
อันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะของอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมาโดยพิมพ์ลายฉลอมนะคะ ร้อยเรียงขึ้นเป็นลายไทยประจำยามค่ะสำหรับจตุราภรณ์นะคะ หมายถึงอาภรณ์สี่ชิ้นค่ะ ที่เชื่อมผ้าไหมและวัฒนธรรมไทย ประกอบด้วยเนคไทนะคะ ผ้าคลุมไหล่ ผ้าเช็ดหน้า แล้วก็หน้ากากผ้านะคะ ซึ่งถือว่าเป็นของฝากที่สะท้อนถึงความเป็นไทยได้อย่างดีค่ะ
ทางด้านนายศักดิ์ชัยบุญญานุสิทธิ์นายกสมาคมไหมไทยนครราชสีมาได้บอกว่ารู้สึกดีใจและภูมิใจเป็นอย่างมากค่ะในฐานะที่เป็นคนอำเภอปักธงชัยและประกอบธุรกิจขายผ้าไหมที่ผ้าไหมจากอำเภอปักธงชัยได้นำไปผลิตเป็นของที่ระลึกให้กับผู้นำนานาประเทศที่เข้าร่วมการประชุมเอเปกในครั้งนี้นะคะซึ่งจุดเด่นของผ้าไหมปักธงชัยก็คือความหลากหลายแล้วก็คุณภาพของเนื้อผ้า ซึ่งก็คิดว่าหลังจากนี้นะคะผ้าไหมจากอำเภอปักธงชัยเนี่ยจะได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นขณะที่นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมากล่าวว่าการที่ผู้นำของแต่ละประเทศได้ใช้สิ่งของที่เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนของประเทศไทยโดยเฉพาะของที่ระลึกที่ผลิตจากผ้าไหมของอำเภอปักธงชัยจะทำให้บุคคลทั่วไปให้ความสนใจแล้วก็จะแสวงหาถึงที่มาค่ะซึ่งจะส่งผลดีต่อผลิตภัณฑ์ชุมชนของจังหวัดนครราชสีมาเป็นอย่างมากถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็จะทำให้จังหวัดนครราชสีมาซึ่งไม่เพียงแค่ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ
ค่ะ
รวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆก็จะเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
อื ม